จีข้าวจี่ทาไข่รอบเด้อกับน้องวลินอันนี้มันใหม่แล้วเนี่ยมันใหม่
ดำพอส่วนนั่น
มันเป็นอย่างนิดหน่อยนิดหน่อย
อันใหม่อันใหม่อันใหม่ จีข้าวจี่ทาไข่ หนาวหนาวเนาะกินร้อน
เดียนแจ้งน้ำน้ำหน่อยเยอะๆเดียนก็ได้ มันบ่มีเหล็กจีบ เอามือเตีย
จุ่มเลยน้องวลินจุ่ม
โอ้ยหนอ
จุ่มเลยค่ะเบอร์
ค่ะ
ยิ้มปั๊บปั๊บหลุด
จุ่ม อ้าว
โอเคเอาสั้นต่อ
โอ้โหเดี๋ยวตีว่า
เดี๋ยวพริกซอยพริกซอย
ที่หลายทำเป็นบันแทบซะนั่น ก็ไปเห็นคนฆ่าตั้งแต่เอาซาเล้งไปใช่ไหม
ฮ้อนฮ้อนว้าฮ้อนฮ้อน
นั่นตัว
ว้าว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 
เสียงสว่าง
อืม หลากหลายเนาะ
มันจีข้าวจี่ทาไข่รอบดึกด้วยนะ อ๋อค่ะข้าวจี่ค่ะข้าวจี่รอบดึก ถ้ากันนั่ง
หลากหลายซื้อต่างหากกองกองละเท่าไหร่คะ
ก็มาจีบเจ็ดล้าน
ดังฮ้อนหนาวๆฮ้อนฮ้อนหนาวๆ กินพุ่นน่ะพวกน้องวลินพุ่นน่ะทำให้กินพุ่นน่ะค่ะ
เอ้ยห่อน
เอ๊ะ
วลิน
ที่ว่าเงกจากบาทดิ
ฉันไม่มองแล้วฉันไม่มอง
แล้วก็กินขนาดนี้อันนี้
เฮ้ยค่ะกล่าว
ฉันไม่มองพี่ก็ต้องให้
นะ ไปกินขนาดนี้พักเที่ยง
เขาลองเพลงจีบกัน
ไปยนาก็บ่เนี่ยมา
กับสาวลินจีบสาวลุน
ไข่เราไม่ได้ผสมสีผสมอาหารเด้มันก็เลยว่า
มันต้องไปเบิ่ง
ออกสีนั่น
ป้า
ไปบ
มันก็
สว่าง
อลสู
เลยออกไข่สีไข่บ้านนะ
เขามาหนาวเนาะ
อ่ะไปไปไป
มันบ่หนาวดอก
ซื้อข้าวจีนะจ้าข้าวจีใหม่ๆสดๆมาจากทะเลค่ะ
24นกน้อยท่าน
24นกน้อยนะ
วันละ5 บาท5
เพราะว่า
บาทค่ะบนขาย 10 ค่ะ
เยตี้แล้วบอกนะ เยตี้รู้ยัน
อืม
ข้าวจีมาจากทะเลนะคะ
รีดมาล้ำออกมาเบิร์น อันก็ไปเห็นอันพวกอบตบ้านเฮียมาแค่เท่านั้นห่างเครื่องรถเวทีชื่ออลังการร้านเกียรติทีนี้ไปเนาะว่าพอดีเอ้ยเอาอย่างเบิ้งค่ะ
หนู ฉันว่า
ยายตีว่าบ่ดีเนาะเอายายตีว่าดีเนาะฉันก็ไปเบิ่งระเบียบว่าระเบียบของกัน
หน้าข้างหน้าค่ะโอ้ยเลือดไหล
เปเวอร์อีหลีตัวเนาะ
ขอสถานที่นะ
เลือดไหล
อ่าสุกแล้วได้กินแล้วค่ะได้กินแล้ว
ขนาดกิน อยู่ปานนี้ก็ยังส่งยังโหลดลง
แซ่บๆเนาะแซ่บ
มันสดจอยนี่เป็น
ๆเรื่องชิมหรือยัง ชิมแล้วเนาะ
แซ่บค่ะ
แซ่บ
<laughs> มากินข้าวจี้น้ำกันด้วยจ้า
เอามาใส่หิน
อืม
มันจะใครเนี่ยหนู
เยอะ
ขนมนะ
อืม
ใส่บ่ถุง
ขออนุญาตใส่มือนะคะ
ค่ะ
คนบ้านๆเหมือนกันเนาะค่ะ
อืมอืม
ทุกคนมันเสียงเพลงมัน
ห้อยคิดทาง
ข้าวจี่ทาไข่ด้วยนะ
เจ๊หนาเจ๊หนามันไปลงผักก็ไม่มา
แล้วไปลงผักเตะ
แม่นติบ่ได้เห็นเห็นไหมเห็น
มันเลยคุณมาที่บ้านใต้แล้วเหรอ
จักรยานก็บ่ได้เห็น
ฮ้อนไรมันวะ
อ้าวเห็นคุณมาบ้านใต้
<laughs> เรียนฮ้อนไร
ว่าก็บ่ได้เข้าบ้านนะคะ